สวัสดีครับ
ก็พบกลับมาพบกับรายการคุยการไม้นะครับ
คุยการไม้
ต้องบอกว่านี่เป็น อี พี ที่สิบละ อี พี ที่สิบเนี่ยมัน special นิดนึง เราเลยอาจจะเอา สิบ ตัวอย่างแล้วกัน แล้วก็ สิบ งานที่ตอนนี้ผสมผสมกันไปนะ ระหว่างการค้ำยันต้นไม้กับสิ่งที่รุกขกรกำลังดูแลกันอยู่ จริงๆเราอยากมาเล่าแล้วก็มาแชร์ในแต่ละเคสที่เราเจอ
อืม
เพราะว่าผมว่าในในสิ่งที่เราทำในปัจจุบันเนี้ยมันมีความสำคัญในต้นไม้แต่ละต้นไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
มันก็เลยอยากเอามาแชร์แล้วกันครับจะบอกว่าในมุมของทางอาจารย์ที่บอกว่าเราเนี้ยรุกขกรดูแลต้นไม้ต้นสำคัญสำคัญในประเทศเนี่ย
ครับ
จริงๆผมมองว่าได้เล่าเนี่ยอย่างน้อยคนที่ไปในพื้นที่นั้นๆจะได้รู้ว่าจริงต้นเนี้ยเป็นต้นที่ดูแลอยู่
ครับ
อย่างผมขอถามนิดนึงว่าจริงๆตอนนี้รุกขกรมีต้นไหนที่แบบ คิดว่าอาจารย์มุมของอาจารย์ฟิล์มแล้วกันครับอาจารย์ฟิล์มมองว่าต้นไหนที่อาจารย์ว่ามีความสำคัญมากเลยและอาจารย์ดูแลอยู่แล้วแบบรู้สึกว่า
ครับ
ดีต่อใจต่อดีต่อใจมากเลย
ครับ ครับ ก็เมื่อเร็วๆนี้ที่เราไปทำร่วมกันกับเข็มเหล็กก็คือที่วัดเบญ
ใช่ครับ
นะครับ มีต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ปลูกไว้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะครับ ซึ่งตรงนั้นก็เป็นอีกงานหนึ่งที่มีความภาคภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากที่ได้ร่วมงาน
จริงๆต้องบอกว่าในเคสของวัดเบญเนี่ยนะครับต้องบอกว่าตอนวันแรกที่เราเข้าไปเนี่ยโจทย์ที่เราเคยเราเข้าไปเห็นเนี่ยจริงๆมีการค้ำยันอยู่บางส่วนแล้วแหละแต่เช่นแต่ว่าค้ำยันตรงนั้นเป็นค้ำยันแค่กิ่ง
ใช่ ครับ
เพราะว่าต้องบอกอย่างที่เคยหลังที่เราได้เคยกัดเกิดมาก่อนนั้นเนี่ยครับต้นนั้นอ่ะขนาดต้นไม้อายุประมาณสักร้อยกว่าปีใช่ไหมฮะเป็นพระศรีมหาโพธิ์เลยต้องบอกว่าต้นนั้นอ่ะต้นขนาดใหญ่จริงๆ
ร้อยกว่าปีใช่ ครับ
แล้วขนาดกิ่งเขาครับหนึ่งกิ่งเท่ากับผมพูดเลยว่าขนาดต้นไม้ใหญ่ๆดีๆเองแหละ
ต้นไม้ต้นหนึ่งใช่
เพราะฉะนั้นถามว่าน้ำหนักของต้นไม้เนี่ยแต่ละกิ่งเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก
เยอะมาก
แล้วประเด็นที่เราเริ่มเราเข้าไปในในในส่วนหลังๆแล้วที่หลังจากเขาค้ำยันไปต้นสองถึงสองต้นแล้วประเด็นคือมันเริ่มเอียง
ครับ
ใช่ไหมฮะก็เลยมีปรึกษาทางอาจารย์ฟิล์มว่าอุ้ยทำไมต้นต้นพระศรีมหาโพธิ์เอียงไม่ได้แปลว่าอย่างที่บอกว่าก่อนที่รากจะโผล่แต่เห็นได้ชัดว่าเอียงไปท่านใดด้านหนึ่ง
ครับ
ต้องบอกว่าจริงๆในเคสนั้นนะเราก็เป็นจุดที่ได้ได้ได้ศึกษาแล้วก็พัฒนาต่อยอดของชุด Flexi Tree ต้องบอกว่าชุดค้ำยันต้นไม้ให้มันยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกแล้วกัน
ครับใหญ่มาก
เพราะเขาบอกว่าเคสนั้นใหญ่นะอาจารย์
ต้นไม้ใหญ่มากครับน่าจะเป็นต้นที่ใหญ่ที่สุด
ต้นไม้ใหญ่มาก ผมจำไม่ได้ว่าขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณเท่าไหร่นะอาจารย์
ต้นหนึ่งที่เคยค้ำ ผมว่าน่าจะใกล้ๆสองเมตร
โอ้เส้นผ่าศูนย์กลางสองเมตร
สองเมตร
เพราะฉะนั้นถามว่าในชุดขนาดใหญ่ขนาดนั้นต้องบอกว่า ชุดทั่วไปหรือค้ำยันต้นไม้ทั่วไปที่เรามีเนี่ยไม่สามารถตอบโจทย์ได้
อ๋อไม่อยู่ฮะ
เคสนั้นอ่ะต้องมีการเอาวิศวกรโยธาวิศวกรโครงสร้างแล้วก็ทางรุกขกรเข้าไปร่วมงานกันเลย ออกแบบพิเศษต้องบอกว่าจริงๆพิเศษแบบพิเศษมากๆนะซึ่งในตำแหน่งทุกตำแหน่งที่ค้ำเนี่ยหรือตำแหน่งที่มีการสัมผัสต้นไม้เนี่ยรุกขกรก็ต้องเข้าไปดู
ครับ ครับ
ใช่ไหมต้องบอกว่าไม่ใช่อยู่ดีเราจะเอาชุดค้ำยันเข้าไปประกบแล้วจบเลย
อืมใช่
เราแทบจะเรียกว่าต้องดูเป็นตำแหน่งต่อตำแหน่งเลยในเคสนั้น
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งนอกจากค้ำยันของชุดที่ค้ำยันต้นไม้ตรงกลางแล้วเนี่ยมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือ ต้องบอกว่า
ค้ำที่กิ่ง
ค้ำที่กิ่งด้วยเหตุผลเพราะว่าอย่างที่เราบอกครับบางกิ่งเนี่ยน้ำหนักเยอะจริงๆนะคำนวณเบื้องต้นผมไม่แน่ใจว่าอาจารย์เคยอาจารย์ได้คำนวณไหมว่าหนักเท่าไหร่ประมาณ
ใช่ ตรงนั้นน่าจะหลายร้อยกิโลครับสำหรับกิ่งกิ่งหนึ่งนะฮะ
โอ้ กิ่งเดียวเป็นร้อยกิโลเลยนะโอ้
ใช่ใช่เป็นร้อยกิโลฮะใช่
ต้องบอกว่าเคสนี้ก็เป็นเคสหนึ่งที่พ่อภูมิใจเลยนะต้องบอกว่าทางเราเอง
ครับครับ
KEMREX กับทางอาจารย์ฟิล์มต้องบอกว่าเข้ามาร่วมร่วมช่วยกันเพื่อค้ำต้นนั้นเลย
ครับ ครับ ใช่เพราะเป็นต้นไม้สำคัญทางประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ
จริงๆมันมีต้นอื่นๆอีกจริงๆอยากให้อาจารย์ฟิล์มอ่ะช่วยแชร์หน่อยอย่างที่ก่อนหน้านี้เรามีหลายๆเคสที่เราคุยกันว่าว่าต้นบางต้นเนี่ยมันมียังไม่ได้ค้ำด้วยซ้ำแต่ว่ามีความสำคัญ
ใช่ ใช่ใช่ก็ตัวอย่างเช่นอย่างที่เคยเล่าไปใน อี พี ก่อนๆนะครับต้น ตะเคียนทองที่ริมคลองหลอดนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เหลืออยู่ประมาณสักห้าต้นเองนะครับน่าจะเป็นต้นไม้ที่มีความเก่าแก่ที่สุดในกรุงเทพที่ยังยืนต้นอยู่ในทุกวันนี้นะครับอายุก็ใกล้ๆสองร้อยปีนะครับสภาพปัจจุบันก็เนื่องจากว่าสภาพริมคลองหลอดมันเปลี่ยนไปเยอะคือถ้าดูในรูปสมัยก่อนเนี่ยมันก็เป็นตลิ่ง มีการพายเรือขายข้าวขายของกันปัจจุบันกลายเป็นถนนกลายเป็นทางเท้านะครับแต่ต้นไม้อ่ะอยู่ที่เดิมนะครับซึ่งต้นไม้อายุสองร้อยปีแล้วฮะซันแล้วพอมาเจอสภาพเมืองแบบนี้มันทำให้ต้นไม้อยู่ในสภาพทรุดโทรมมากนะครับมี หนึ่งถึงสอง ต้นที่ตายแล้วแล้วที่เหลือก็อยู่ในสภาพเสื่อมโทรมนะครับซึ่งทางสมาคมรุกขกรรมไทยกับรุกขกรหลายๆท่านนี่ก็เข้าไปช่วยกันเพื่อฟื้นฟูตั้งแต่การฟื้นฟูระบบรากการเปิดหน้าดินนะครับการตัดแต่งกิ่งที่เสียหายต่างๆซึ่งเราก็หวังว่ามันจะทำให้ต้นไม้มีอายุที่ยืนยาวขึ้นนะ
จริงๆอ่ะผมต้องบอกว่าอย่างบางต้นเนี่ยเราเองไม่เคยทราบประวัติศาสตร์เลยนะอย่างเคสเนี่ยผมก็เพิ่งทราบจากอาจารย์เหมือนกันว่าต้นเนี้ยเป็นต้น ต้นประวัติศาสตร์เลยแหละมีอยู่เลยอยู่ห้าต้นแล้วซึ่งหาจากไหนก็หาไม่ได้แล้ว
ไม่มีแล้วฮะที่จะปลูกมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งนะครับซึ่งก็อายุเท่ากรุงเทพเลยฮะจริงๆแล้วครับ
ต้องบอกว่าจริงๆผมเชื่อว่าในหลายๆพื้นที่ยังมีต้นไม้ที่เราไม่ทราบประวัติศาสตร์อยู่เลย
ใช่ใช่แต่ก็น่าจะเหลือน้อยเต็มทีแล้วฮะ
อย่างผมเคยเข้าไปค้ำต้นหนึ่งเป็นต้นอาจจะดูอาจจะดูเหมือนยังใหม่อยู่แล้วกันนะครับแต่จริงๆเป็นความสำคัญต้องบอกว่าเป็นต้นที่เป็นประวัติศาสตร์ของวัดเบญเลยต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวที่ยื่นออกมาซึ่งตรงนั้นจริงๆในประวัติศาสตร์เนี่ยต้องจริงต้องไปติดตาม
ครับ
อี พี ก่อนหน้านี้หลายๆ อี พี หรือ episode ที่เราไปต้องบอกว่าต้นนั้นเป็นต้นประวัติศาสตร์นะและการที่จะค้ำเนี่ยเราไม่สามารถใช้รูปแบบเดิมๆได้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในกรณีต้นไม้ที่มันเป็นต้นไม้ทางประวัติศาสตร์หรือต้นไม้ที่มีความสำคัญเนี่ย
ใช่ใช่
จริงๆผมอยากให้ทางทุกคนที่ช่วยกันช่วยกันดูแล้วกันครับถ้าที่รับชมอยู่ช่วยกันเป็นหูเป็นตาแล้วก็ส่งเข้ามาแล้วกันทางรุกขกรแล้วก็ทาง ทีมงาน KEMREX เนี่ยก็ยินดีที่จะเข้าไปช่วยต
ครั้บ
องบอกว่าจริงๆเราได้ยินมาอีกหลายๆต้นจริงๆที่นนทบุรีเราก็เคยเห็นต้นหนึ่งนะที่เป็นประวัติศาสตร์เลยล้อมศาลาผมจำไม่ได้ว่าที่ไหนเหมือนกันเดี๋ยวต้องไปหาชื่อให้ให้ทางผู้ชมได้เห็นเหมือนกัน
ครับ ครับ
หรืออาจารย์มีต้นไหนที่แบบดูแล้วอยากให้แบบต้องเข้าไปดูแลอีกไหมฮะหรือ
ก็ ตอนนี้ก็เน้นที่ต้นไม้ที่มีอายุค่อนข้างเยอะนะครับ เช่นถนนวิทยุตัวอย่างเช่นซึ่งเราก็ได้ร่วมงานกันอีกนะครับร่วมกับกรุงเทพมหานครร่วมกับหลายๆหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชนนะครับเพราะว่าวิทยุน่าจะเป็นถนนเส้นเดียวที่ยังเหลือต้นไม้ดั้งเดิมซึ่งปลูกไว้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หก นะครับอายุก็ไม่น้อยก็ร่วมๆร้อยปีเช่นเดียว
อ๋อ ตรงเส้นนั้นเป็นต้นไม้ดั้งเดิมปลูกที่นู่นเลย
ดั้งเดิมฮะดั้งเดิมต้นเดิมๆเลยครับซึ่งเหลือไม่เยอะมากละก็ทยอยล้มหายตายจากกันไปนะครับรวมถึงหักจากลมพายุต่างๆนานานะครับซึ่งก็หลายต้นเนี่ยจำเป็นจะต้องมีค้ำยันบางต้นต้องได้รับการตัดแต่ง
อื ม อ๋อ
บางต้นไม่ไหวแล้วต้องรื้อถอนออกก็มีนะครับน่าจะเป็นถนนเส้นสุดท้ายที่ยังเหลือต้นไม้ดั้งเดิมซึ่งปลูกไว้นะครับซึ่งก็น่าเสียดาย
บางเส้นนี่ผมผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าถนนวิทยุเป็นต้นไม้ดั้งเดิมเลย
ดั้งเดิมครับจามจุรีตรงกลางนั่นคือดั้งเดิมแต่ว่าจะเห็นว่าเกาะกลางถนนมันมันแคบลงเรื่อยๆตอนนี้รถวิ่งอยู่ที่โคนต้นไม้แล้วคุณสันนะครับซึ่งการเหยียบย่ำไปบนโคนต้นไม้มันคือเหยียบรากรากของต้นไม้คือจมูกนะครับเหมือนต้นไม้เนี่ยถูกอุดจมูกจะเห็นว่าต้นไม้มันก็เสื่อมโทรมลงเรื่อยๆนะครับเมื่อมันเสื่อมโทรมเนี่ยกิ่งบางส่วนมันก็หักพอหักก็สร้างความเสียหายความเสียหายคนก็รู้สึกว่าต้นไม้มีแต่
อ๋อ ใช่ใช่ อ๋อ
สร้างความเสียหาย
อย่างผมถามแนวทางได้ไหมอ่ะในในกรณีอย่างถ้าเป็นพื้นที่จำกัดแบบนี้จริงๆแล้วอ่ะเราควรต้องทำยังไงบ้างอ่ะ
โอ้โหมันเป็นความยากลำบากของการเป็นต้นไม้ในกรุงเทพมากครับคุณสันนะครับ สิงคโปร์เนี่ยมีจามจุรีอยู่บนเกาะกลางถนนเหมือนกันเลยเหมือนบ้านเราเลยฮะแต่เกาะกลางถนนที่สิงคโปร์กว้างสี่เมตร
อ๋อ
กว้างหกเมตรซึ่งเกาะกลางถนนเขากว้างมากต้นจามจุรีของเขาขึ้นสวยงามมีกิ่งมีก้านต่างๆสมบูรณ์แล้วก็ไม่หักไม่ล้มนะครับแต่บ้านเราอ่ะเกาะกลางถนนมีแต่แคบลงแคบลงเพราะเราขยายถนนในพื้นที่เท่าเดิมนี่คือสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับระยะยาวแล้วเนี่ยถ้าเราไม่แก้ที่ต้นเหตุด้วยการทำให้พื้นที่ของต้นไม้มันกว้างขึ้นเนี่ยมันก็ยากที่จะฟื้นฟูต้นไม้ให้กลับมาดีเหมือนเดิมนะครับอาจจะมองต่อไปในอนาคตว่ามันอาจจะไม่เหมาะกับจามจุรีแล้วก็ได้มันจะเป็นต้นไม้ที่ขนาดเล็กลงย่อมลงเพื่อให้เหมาะกับสภาพเกาะกลางที่เล็กลงด้วย
คือแต่ที่บอกว่าภูมิประเทศมันเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นการต้นไม้ก็อาจจะในยุคสมัยหนึ่งต้นไม้ก็เหมาะสมกับพื้นที่แต่พอถึงจุดจุดหนึ่งแม้กระทั่งอย่างที่ผมเราเข้าไปค้ำยันนะเราตอนแรกที่เราเข้าไปของวัดเอ่อ
ใช่ฮะ ใช่ใช่ อ๋อใช่
วัดเบญใช่วัดเบญใช่ไหมฮะที่เขาบอกว่าจริงๆวัดเบญเนี่ยตอนเราเข้าไปอ่ะเราต้นไม้อยู่มาก่อนด้วยนะ
ครับ
การทำพื้นที่โดยรอบหรือโครงสร้างโดยรอบมาทำทีหลัง
ใช่
ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่าเนี่ยต้นไม้หนึ่งร้อยปีถามว่าทำไมเขาถึงเอียงเพราะว่า
ใช่
พอเราทำพื้นที่รอบๆใหม่ บางครั้งอาจจะดูเหมือนระยะห่างมันกว้างนะเขาบอกว่าจริงๆกระบะนั้นเป็นสี่ถึงห้าเมตรเลยนะฮะแต่ต้นจริงๆอะล่างไปไกลกว่านั้น
ใช่ เทซีเมนต์ ครับ โหลากไปไกลกว่านั้นเยอะฮะ
ลากไปมันสิบเมตรเนี่ยอาจารย์รอ
เป็นสิบเมตรฮะเลยคือจริงๆโดยหลักการเนี่ยเขาบอกว่าใบไปถึงตรงไหนรากไปถึงตรงนั้นไปถึงเรือนยอดมันแผ่ไปขนาดไหนเนี่ยรากจะไปอย่างน้อยแต่จริงๆมันไปได้ไกลกว่านั้นเยอะครับ
ซึ่งอย่างที่บอกว่าอย่างเคสเนี้ยเราก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่าพอรากมันได้แค่ห้าเมตรแต่ไปไปไปสิบเมตรแล้วแน่นอนมันก็ไม่เริ่มไม่สมส่วนแล้วมันก็เริ่มมีการอาการอาการที่ฟ้องออกมาให้เห็น
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่
อ่าจริงๆถ้าสังเกตจริงๆอะอย่างอย่างอย่างต้นศรีมหาโพธิ์เนี่ย
ครับ
อย่างที่บอกว่าตอนที่เราเข้าไปอะเราก็สังเกตเห็นนะว่าต้นไม้เอียง
เอียงฮะลากลากลอยเลยครับลากฝั่งหนึ่งลอยขึ้นมาเห็นชัดเจนมาก
เอียง อืม จริงๆผมว่าของผมอาจจะสังเกตไม่ได้เก่งเท่ากับทางอาจารย์แต่ที่บอกว่าทางเราเห็นว่ามันเอียงเพราะว่าลำต้นมันเบนไปด้านหนึ่งแต่เราอาจจะมองไม่เห็นรากเนื่องจากว่ามีดินปกคลุมในบางส่วนหรือมีแบบพื้นที่แบบหลบสายตาอันนี้อาจจะมองไม่ได้ละเอียดเท่าจริงๆอย่างเคสเนี้ยก็ต้องบอกว่าต้องต้องต้องรบกวนทางรุกขกรเนี่ยใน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 การในการเข้าไปดูแล้วก็แล้วก็โปรเช็ค
ใช่ใช่ ใช่ ครับ ใช่ ครับครับ
จริงๆผมต้องบอกว่า อี พี นี้เราอยากแนะนำให้ให้ทุกคนได้ทราบนะว่าต้นไม้ในประวัติศาสตร์เราอ่ะมีเยอะมากเลยนะ
มีเยอะฮะ
แล้วก็แต่ว่าในกรุงเทพมหานครหรือในโซนบางพื้นที่เนี่ยมีน้อยลงเรื่อยๆ
ครับ
จริงๆอาจจะต้องช่วยกันทำนุบำรุงแล้วก็ดูแลถ้ามีต้นไหนที่เราไม่ชัวร์หรือไม่แน่ใจเนี่ยจริงๆสิ่งแรกที่อยากให้แจ้งกันเข้ามาก็คือมีต้นไหนที่เป็นแบบฉันพอทราบข้อมูลไปเจอมาอย่างผมบอกว่าในบางพื้นที่เนี่ยผมเคยเห็นต้นไม้อยู่ที่อย่างในโรงงานครับ
ไปเจอมา
มีต้นไม้ต้นหนึ่งสูงสุดในพื้นที่เลยต้นนั้นเป็นต้นผมบอกเลยว่าต้นนั้นมีอายุมากกว่าร้อยปีแน่นอนแต่ถามว่าในประวัติศาสตร์อาจจะไม่มีเพราะว่าอะไรเป็นต้นไม้เก่าแก่
ครับ ครับ
แต่คนบูชาเพราะฉะนั้นพอผ่านในระยะเวลาหนึ่งมันก็ยังคงยืนต้นอยู่เพราะฉะนั้นจำเป็นถามว่าจำเป็นต้องมีการดูแลไหมก็ต้องบอกว่าจำเป็นต้องมีการดูแลซึ่งต้องบอกว่าเราเป็นคนทั่วไปนะการดูแลลำบากเหมือนกัน
ครับ ใช่ยิ่งใหญ่ยิ่งลำบาก
ก็อาจจะต้อง โอ้ต้นนี้สูงมากต้นนี้สูงเป็นร้อยต้นนี้สูงแบบห้าสิบหกสิบเมตรเลยนะแต่จริงๆเดี๋ยวต้อง
ทำไม่ถูกเลย <laughs> ใช่ใช่จะขึ้นไปตัดแต่งได้ยังไง
ไม่ตัดแต่งไม่ได้ด้วยปลูกสูงปีนสูงปีนเลยเดี๋ยวต้องอาจจะเดี๋ยวเคสนี้อาจจะต้องเป็นเคสพิเศษต้องไป
<laughs> ครับ
on-site กันหน่อยละเดี๋ยวต้องรบกวนทางอาจารย์ฟิล์มว่าช่วยเข้าไปดูให้เราหน่อยเถอะ
ได้เลยฮะ ได้เลย โอ้อยากดูมากเลยครับ
ใช่จริงๆเป็นต้นพิเศษเลยครับต้นพิเศษของเรานะฮะใน
ครับ
อี พี ต่อๆไปเนี่ย อี พี สิบเอ็ด เนี่ยนะครับยังมีอีกหลายๆ story นะครับต้องบอกว่าใครมีคำถามไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของต้นไม้การค้ำยันหรืออยากให้ทางเราเนี่ย ให้คำปรึกษาในด้านใดจริงๆทิ้งคำถามไว้ได้เลยครับจริงๆทิ้งไว้ได้ไม่ว่าจะเป็นช่องคอมเมนต์ช่องแชท
ช่องคอมเมนต์
หรือว่าส่งมาในทางในเพจ Flexi Tree เลยก็ได้
inbox มา
inbox มาก็ได้นะครับเพราะว่าทางเราก็เก็บข้อมูลอยู่แล้วก็เอามาตอบกันอย่างหลายๆคำถามเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ยกมาในครั้งนี้ครั้งหน้าเราก็เอามาตอบกันอีกที
ครับ ใช่เป็น อี พี ตอบคำถามเลยก็ได้นะ
จริงๆจริงๆน่าสนใจนะอาจจะมาไลฟ์ตอบถามกันดูเผื่อมีใครแบบ
<laughs> อ่า ใช่ใช่เอาคำถามมานั่งตอบกัน
ใช่เผื่อมีใครแบบกำลังจะตัดสินใจปลูกตัดสินใจทำตัดสินใจซื้ออยากเพราะคุณเสียตังค์แล้วเราก็อยากให้อยากให้ทุกคนได้มีคุณค่าแล้วกัน
ตอนนี้ดีไหมอ่า คุ้มค่า
นะครับยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใน อี พี ต่อๆไปนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ